มาจากพระธรรมสองตอนคือ พระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ16เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ และพระธรรมยอห์นบทที่10ข้อ10ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลัก และฆ่าและทำลายเสีย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์ เผยพระวจนะโดยครูศาสนาดารณีวราเศรษฐ์ผู้ช่วยศิษยาภิบาล
ค่ะโมทนาขอบพระคุณพระเจ้านะคะว่า ก็เป็นอาทิตย์นี้เป็นสัปดาห์แรก ของเทศกาลเตรียมรับเสด็จแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าว่าเราเริ่มมีอากาศที่ เย็นนิดนึงนะคะให้มาอุ่นใจ ว่า คริสต์มาสปีนี้อย่างน้อยที่สุดก็จะมีบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับคนกรุงเทพให้ได้ใส่เสื้อกันหนาวบ้างนะคะ สำหรับ วันคริสต์มาสเนี่ยนะคะเราจะรู้สึกว่าวันคริสต์มาสเราทุกคนทราบว่าวันคริสต์มาสก็คือวันที่ 25 ธันวาใช่ไหมคะ ในปีคริสตศักราช 353 พระสันตะปาปาจูเลียสที่ 1 ได้ประกาศให้วันที่ 25 ธันวาคมเป็นวันเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซู แล้วก็กระทำสืบต่อมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ในปีคริสตศักราช 1832 Professor Charles Follen ได้จุดเทียนบนต้นคริสต์มาสเป็นครั้งแรกในประเทศสหรัฐอเมริกา และถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ในการเปิดไฟต้นคริสต์มาสในประเทศสหรัฐอเมริกาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เป็นเวลา 131 ปีนับจากปี 1832 ที่ประเทศอเมริกาถือปฏิบัติในการจุด ไฟหรือว่าเปิดไฟวันคริสต์มาส แล้วก็เป็นเวลากว่า 1,660 ปีนับจากปีคริสตศักราช 353 ที่เราเริ่มต้นเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสในวันที่ 25 ธันวาคม จากจุดที่เรายืนอยู่วันนี้ปี 2013 3 เราเดินทางห่างไกล จาก คืนที่มืดมิด ท่ามกลางความหนาวเหน็บ คืนที่หญิงครรภ์แก่และชายคู่มั่นหาที่พักและมาหยุดอยู่ที่คอกสัตว์และให้กำเนิดทารกน้อยคนหนึ่ง คนที่หญิงและชายคู่นี้รู้ดีว่าคือของขวัญจากพระเป็นเจ้าที่มอบให้แก่มนุษยชาติและนั่นก็คือคืนที่พระคริสต์ได้ทรงบังเกิด เราทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปสู่วันคริสต์มาสอีกปีหนึ่ง วันนี้เป็นอาทิตย์แรกของเทศกาลเตรียมรับเสด็จท่ามกลางความตื่นเต้นของการเฉลิมฉลองที่กำลังจะมาถึงท่ามกลางบรรยากาศของคริสต์มาสตามที่เราเริ่มต้นเห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นตามห้างสรรพสินค้าหรือแม้แต่ในพระวิหารของเราเราก็เริ่มเห็นบรรยากาศการตกแต่ง คริสต์มาส แต่อยากจะขอให้เราได้ใช้โอกาสนี้ได้คิดสักนิดหนึ่งว่าคริสต์มาสมีความหมายอะไร สำหรับเรา เมื่อเราคิดถึงคริสต์มาสเรามักจะคิดถึงของขวัญ ในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าจึงอยากจะได้ให้ท่านได้มีโอกาสใคร่ครวญแล้วก็คิดถึงของขวัญสองชิ้นที่พระเจ้าได้ประทานให้แก่เราในวันคริสต์มาส ของขวัญชิ้นแรกนั่นก็คือของขวัญแห่งความรัก พระธรรมยอห์นบทที่3ข้อที่16เป็นพระธรรมที่ เราทุกคนท่องได้ขึ้นใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ คริสต์มาสไม่ใช่แค่มีเด็กคนหนึ่งเกิดขึ้นมาในโรงวัว จากหญิงพรหมจารีด้วยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่สาระสำคัญของคริสต์มาสคือความรักของพระเจ้า ไม่ใช่แค่พระเจ้าตรัสว่าพระองค์ทรงรักโลกและพระองค์รักมนุษย์ แต่ความรักของพระเจ้านั้นมาพร้อมกับการแสดงออกเมื่อพระเจ้าทรงรักเราพระองค์ทรงดูแลเอาใจใส่ชีวิตของเรา และเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แต่กระบวนการแห่งความรักของพระเจ้านั้นจะไม่มีทางสมบูรณ์ในชีวิตของเราหากว่าเราเองไม่ได้เข้าใจความหมายแห่งความรักของพระเจ้า มีข้อความตอนหนึ่งเขียนเอาไว้ว่าหากเราต้องการข้อมูลข่าวสาร และหากข้อมูลข่าวสารคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตของเราพระเจ้าก็จะส่งนักการศึกษามาให้ หากเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด พระเจ้าจะส่งนักวิทยาศาสตร์มาให้ หากเงินเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดพระเจ้าก็จะส่งนักเศรษฐศาสตร์มาให้ หากความสนุกสนานเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด พระเจ้าก็คงส่งผู้ให้ความบันเทิงมา หากแต่เพราะว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับมนุษย์คือการได้รับการอภัย พระเจ้าจึงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์พระผู้ช่วยให้รอดมายังชีวิตของเราทุกคน คริสตชนจำเป็นที่จะต้องมองผ่านสิ่งที่เป็นเปลือกนอก แห่งคริสต์มาส และมองเข้าไปถึงความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสที่ไม่ใช่แค่เพียงแต่กายภาพหรือการตกแต่งเท่านั้น ในพระธรรม1โครินธ์ บทที่13เป็นบทที่เรามักจะได้ยินในวันแต่งงานเป็นบทที่พูดถึงเรื่องของความรักหากเราอ่านย้อนขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งสัก2ข้อในพระธรรม1โครินธ์บทที่12ข้อที่30และข้อที่31บอกว่า ทุกคนได้รับของประทานในการรักษาโรค หรือทุกคนพูดภาษาแปลกๆหรือ ทุกคนแปลได้หรือ แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาของประทานอันยิ่งใหญ่กว่านั้น และใน1โครินธ์บทที่13ข้อที่1เป็นต้นไปกล่าวว่าและข้าพเจ้าจะแสดงทางที่ดีที่สุดแก่ท่านทั้งหลาย แม้ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆได้เป็นภาษามนุษย์ก็ดีเป็นภาษาทูตสวรรค์ก็ดีแต่ไม่มีความรักข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียง แม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้และเข้าใจในความล้ำลึกทั้งปวงและมีความรู้ทั้งสิ้นและมีความเชื่อมากยิ่งที่สุดพอจะยกภูเขาได้ แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลย แม้ข้าพเจ้าจะสละของสารพัดหรือยอมเอาตัวข้าพเจ้าไปเผาไฟเสียแต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้า จะหาแต่ไม่มีความรักจะหาเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าไม่ ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคายไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ยินดีเมื่อมีการประพฤติผิดแต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่นและเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอและทนได้ทุกอย่าง ในข้อที่13กล่าวว่าดังนั้นยังตั้งอยู่3สิ่ง คือความเชื่อความหวังใจและความรักแต่ความรักใหญ่ ที่สุด เมื่อความรักคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งใหญ่เหนือของประทานใดๆ เพราะว่าความรักคือของประทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้แก่เราทุกคน ยิ่งใหญ่เหนือสิ่งที่เป็นความสุขเพียงกายภาพ ของขวัญแห่งความรักของพระเจ้า คือการที่พระคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดทรงมาบังเกิด เพื่อให้เราทั้งหลายได้รับการอภัยจากความบาปผิดของเราทุกคน เพราะว่ารักทุกอย่างจึงกำเนิดและเกิดขึ้น เพราะรักพระเจ้าจึงสร้างโลก และเพราะรักพระเจ้าจึงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อเราทั้งหลาย ของขวัญชิ้นที่สองที่พระเจ้าให้ นั่นก็คือของขวัญแห่งชีวิต หลายครั้งในชั้นเรียนพระคัมภีร์ข้าพเจ้ามักจะเน้นย้ำเสมอ และถามถึงความแตกต่างระหว่างคำว่าของขวัญกับค่าตอบแทน คำสองคำนี้มีความหมายแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ค่าตอบแทนคือเมื่อเราทำอะไรก็ตาม เราทำบางสิ่งและเราก็แลกเปลี่ยนด้วยของบางสิ่ง เช่นเมื่อเราทำงานใช้แรงงานเราก็แลกเปลี่ยนเป็นค่าตอบแทนไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือสิ่งอื่นๆตอบแทน ส่วนคำว่าของขวัญคือสิ่งที่มอบให้แก่กันและกันด้วยความรักและความปรารถนาดี แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม เราก็มักจะให้ของขวัญกับคนที่เรารู้สึกว่าเขาคู่ควรที่จะได้รับ ไม่มีใครอยากที่จะให้ของขวัญกับคนที่ไม่น่ารัก หรือคนที่ไม่ดี หรือคนที่เราคิดว่าเขาไม่คู่ควรที่จะได้ของขวัญ หากเราลองพิจารณาดูชีวิตของเรา เราทุกคนเป็นคนบาป และบ่อยครั้งที่เรากระทำสิ่งที่พระเจ้าทรงเสียพระทัย หลายครั้งเรารู้ว่าอะไรดี แต่เราก็ไม่ได้กระทำ และสิ่งที่ไม่ดีเราก็ยังคงทำอยู่ ความบาปก็ยังคงออกฤทธิ์อยู่ในเรา ฉะนั้นแล้วหากเราพิจารณาดู เราเองก็คงจะไม่ได้คู่ควรกับของขวัญแห่งชีวิตที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้บนไม้กางเขน แต่อันที่จริงแล้วของขวัญนนั้น พระเจ้าทรงประทานให้แก่เรา เพราะว่าถึงแม้ว่าเราไม่คู่ควร ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีคุณสมบัติใดๆ ที่เราควรจะได้ แต่พระเจ้าก็ยังคงประทานของขวัญอันประเสริฐ และมีค่าอย่างที่หาอะไรเปรียบไม่ได้ อยู่เข้ามาในชีวิตของเราอยู่ดี เพราะของขวัญนนั้นคือพระคุณที่พระเจ้าให้ แม้ว่าไม่สมควรจะได้รับ แต่เราก็ยังได้รับอยู่ อิสยาห์บทที่ 53 ข้อที่ 6 กล่าวว่าเราทุกคนเจิ่นไปเหมือนแกะ เราทุกคนต่างหันไปตามทางของตนเอง และพระเจ้าทรงวางลงบนท่าน ซึ่งความบาปผิดของเราทุกคน มาร์ตินลูเทอร์ได้กล่าวว่าความล้ำลึกในความเป็นมนุษย์ของพระคริสต์คือการที่พระองค์ได้ทรงสภาพความเป็นเนื้อหนังและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ทุกคน พระธรรมยอห์นบทที่10ข้อที่10ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสีย เราได้มาเพื่อท่านทั้งหลายจะได้ชีวิตและได้อย่างครบบริบูรณ์ คริสต์มาสคือของขวัญแห่งชีวิตที่พระเจ้าได้ประทานให้แก่เราพระองค์ทรงมอบชีวิตของพระคริสต์บนไม้กางเขน เพื่อให้เราทั้งหลายได้รับชีวิตและนี่คือของขวัญที่หาที่เปรียบไม่ได้ เรามาเพื่อที่ท่านทั้งหลายจะได้ชีวิตและได้อย่างครบบริบูรณ์ มีนิทานเรื่องหนึ่งเขาเล่าเอาไว้ว่ามีกษัตริย์ผู้ปกครองเปอร์เซียผู้เปี่ยมไปด้วยปัญญา และมีสติปัญญาที่ล้ำเลิศมาก เป็นกษัตริย์ที่ดีพร้อม พระองค์ทรงรักประชาชนและปรารถนาที่จะทราบว่าประชาชนของพระองค์นั้นมีความเป็นอยู่อย่างไร หลายครั้งพระองค์ก็จะปลอมตัวไปเป็นขอทานบ้าง ไปเป็นคนยากจนไปขอทานอยู่ตามที่ต่างๆแล้วก็ไม่มีใครรู้เลยครั้งหนึ่งพระองค์ได้ทรงไปเยี่ยมชายยากจนคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในกระต๊อบหลังเล็กๆพระองค์ทรงปลอมตัวไปแล้วก็ไปขอรับประทานอาหารร่วมกันกับเจ้าของบ้าน ชายผู้นั้นก็แบ่งอาหารซึ่งมีอยู่น้อยนิดอยู่แล้วให้กับพระราชาได้รับประทานด้วยเมื่อพระราชารับประทานอาหารเสร็จแล้วท่านก็ลากลับ วันรุ่งขึ้นพระองค์ก็กลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้พระองค์ไปแล้วก็เปิดเผยตนเองว่าทรงเป็นว่าเราคือพระราชา และพระราชาก็คิดในใจว่าชายผู้นี้ก็คงปรารถนาอยากที่จะขอของรางวัลอะไรเป็นค่าตอบแทนและแต่สิ่งหนึ่งก็คือพระองค์ต้องประหลาดพระทัยเพราะว่าชายคนนั้นมิได้กล่าวขอสิ่งใดเลยแต่กลับกล่าวว่า พระองค์ทรงออกมาจากพระราชวังและเสด็จมาเยี่ยมข้าพระองค์ในสถานที่อันต่ำต้อยเช่นนี้ อีกทั้งยังเสวยร่วมกันกับข้าพระองค์นำความปลาบปลื้มใจมาสู่หัวใจของข้าพระองค์เป็นอย่างยิ่ง คนอื่นอาจจะขอของขวัญที่มีคนอื่นพระองค์อาจจะให้ของขวัญที่มีค่าและราคาแพงแต่สำหรับข้าพระองค์พระองค์ทรงให้ตัวของพระองค์ลงมาแล้วอยู่กับข้าพระองค์และนั่นก็คือของขวัญที่หาที่สุดไม่ได้ พระคริสต์คือองค์ราชานิรันดร์ และพระองค์ทรงมอบชีวิตของพระองค์ลงมาบังเกิดเพื่อเราทุกๆคน และนี่คือของขวัญที่หาที่เปรียบไม่ได้ ข้าพเจ้ามีบทเพลงหนึ่ง ซึ่งเป็นบทเพลงที่หลายท่านก็อาจจะเคยได้ยิน บทเพลงนี้เนี่ยมีชื่อว่า Christmas isn't Christmas หรือว่า Christmas ไม่ใช่ Christmas บทเพลงนี้จะถูกข้าพเจ้าอยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้รับฟังนะคะ บทเพลงนี้จะ ขับร้องโดยเด็กหญิง ศิศิราวัฒนกุลนะคะ อยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสฟังเพลงนี้ด้วยกันค่ะ แล้วก็ในระหว่างที่ฟังอยากที่จะให้ทุกท่านได้ คิดตามเนื้อหาของเพลงด้วยนะคะ
So give your heart to Jesus. You discover when you do that is Christmas, really Christmas for you. Jesus bring warm like a winter fire, like a candle glow. He waiting now to come inside as he did long ago. Jesus bring give up through that life and make them bloom and grow. So welcome him with a song of joy, and when he comes, you know that Christmas isn't Christmas till it happens in your heart.
Somewhere deep inside you, it's where Christmas really starts. So give your heart to Jesus. You discover when you do that is Christmas, really Christmas for you. Jesus bring like a winter fire, a light like a candle's glow. He's waiting now to come inside as he did so long ago. Jesus bring gift of truth and life and makes them bloom and grow. So welcome him with a song of joy, and when he comes, you know that Christmas isn't Christmas till it happens in your heart. Somewhere deep inside you, it's where Christmas really starts. Give your heart to Jesus. You discover when you do that is Christmas, really Christmas for you.
คริสต์มาสไม่ใช่คริสต์มาสจนกว่าความหมายของคริสต์มาสนั้นจะปรากฏในหัวใจของเรา ลึกภายในชีวิตของเรา นั่นคือที่ที่คริสต์มาสจะเริ่มต้นขึ้น ขอให้เราได้มอบหัวใจของเรากับพระเยซู แล้วเราจะพบว่านั่นคือความหมายของคริสต์มาสที่แท้จริง พระเยซูนำความอบอุ่นเหมือนกับกองไฟในฤดูหนาว เป็นเหมือนแสงแห่งเปลวเทียน พระองค์กำลังรอคอยที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา เหมือนที่พระองค์ทรงเคยเข้ามาในโลกเมื่อครั้งนานมา พระองค์นำของขวัญแห่งความจริงและชีวิต และทำให้สิ่งนั้นเบิกบานและเติบโต ขอให้เราเชิญพระองค์เข้ามาด้วยบทเพลงแห่งความชื่นชมยินดี และเมื่อพระองค์ได้เสด็จเข้ามาในชีวิตของเรา เราจะรู้ว่าคริสต์มาสได้เริ่มต้นขึ้นที่ชีวิตของเราแล้ว เราทั้งหลายเดินทางห่างไกลจากวันที่พระเยซูคริสต์ทรงบังเกิด หากแต่ของขวัญแห่งความรักและชีวิตของพระคริสต์ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้แก่เรานั้น ไม่ได้อยู่ในขอบเขตของเวลาและระยะทาง ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ทศวรรษ กี่ศตวรรษ กี่ปี หรือกี่เดือน ความรักและชีวิตของพระเยซูคริสต์นั้น ยังคงปรากฏอยู่ในชีวิตของผู้ที่เชื่อเสมอมา และความรักของพระเจ้าของประทานและของขวัญอันประเสริฐของพระองค์ไม่ได้ผันแปรเปลี่ยนไปตามกาลสมัยและเวลา คริสต์มาสไม่ได้เริ่มต้นที่การประดับไฟ ไม่ได้เริ่มต้นที่การมอบของขวัญ ไม่ได้เริ่มต้นที่ซันตาคลอสหรืออะไรอะไรก็ตามที่มนุษย์พยายามอยากที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมา แต่คริสต์มาสจะไม่ใช่คริสต์มาสถ้าหากความรักและชีวิตของพระคริสต์ยังไม่ได้เริ่มต้นและเติบโตอยู่ในชีวิตของเรา ของขวัญของพระเจ้าที่ประทานให้แก่เรานั้น ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถหาซื้อได้ตามที่ต่างๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่คนคนหนึ่งได้มีโอกาสเข้าใจถึงความรักของพระเจ้า และต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขา เขาได้สวมชีวิตและสวมความรักของพระคริสต์ในชีวิตของเขา และวินาทีนั้นคือวินาทีที่คริสต์มาสได้เริ่มต้นขึ้นในชีวิตของเขา ทุกลมหายใจที่เราหายใจเข้าและออก เราทั้งหลายรู้ว่านั่นคือลมหายใจขององค์พระผู้เป็นเจ้า หากลมหายใจคือเครื่องหมายของการแสดงออกว่าเรายังมีชีวิตอยู่ เราก็มีชีวิตอยู่ด้วยลมหายใจโดยพึ่งพาชีวิตที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์ ฉะนั้นแล้วขอให้ของขวัญแห่งความรักและชีวิตของพระคริสต์ปรากฏอยู่ในชีวิตของเราเสมอ เพราะนี่แหละคือของขวัญที่หาค่าไม่ได้ และมันคือจุดเริ่มต้นแห่งวันคริสต์มาส ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ